น็อตวิศรุตในชุดบอลสีชมพูขาวหล่อออร่ามากแต่ละช็อตทะลุเฟรมจริงๆ สมแล้วที่ดูแลตัวเองดี เพราะว่าอยากอยู่กับลูกๆ และภรรยาไปนานๆสำหรับน็อตวิศรุตสามีของชมพู่อารยา และคุณพ่อของลูกๆทั้งสามสายฟ้า พายุและน้องเกล โดยล่าสุดพ่อน็อตได้โพสต์ภาพตอนลงสนามเตะฟุตบอล และความหล่อของพ่อน็อตที่ทะลุเฟรมจริงๆ พ่อน็อตในชุดบอลสีชมพูตัดกับผิวขาวออร่าพ่อน็อต ก็คือ fit and firm มากไม่น่าเชื่อว่าอายุจะห้าสิบแล้ว โพสต์นี้ตะละช็อตคอมเมกระจายเลยจ้าเช่นพ่อน้องเกลพ่อพี่สายพี่พาสามีพี่ชมพู่หล่อมากกค่ะ เดินวิ่งเตะหันข้างหันหลังหันไปหันมาย่อยืดยิ้มเท่ทุกมุมค่ะ ชมพูอมขาวมากค่ะพ่อ พ่อขาวออร่ามากกกก ขอให้พ่อน็อตสุขภาพแข็งแรงตลอดไปค่ะ เอฟ ซี ทั้งครอบครัวค่ะพ่อน็อตแม่ชม รองเท้าส่งชุดมากครับพี่ พายุหล่อมากค่ะ งื้ออคุณพ่ออะ ป้าดดพ่อหล่อมากกก หลงรักลูกเขาไม่พอยังหลงรักพ่อน้องเกลอีก พ่ออไม่ยอมแก่เลย พ่อก็หล่อทุกมุมทุกองศา พ่อหล่อมาก